สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับครูแต่ วันนี้ครูมีสื่อเกมการศึกษาสนุกๆมาให้เด็กๆได้เล่นนะคะ ชื่อเกมว่ามาแยกของเล่นของใช้กันเถอะนะคะ ดูนะคะ อ่า สื่อของคุณครูจะเป็นสามล็อกนะคะ มีล็อกตรงกลาง ซึ่งจะรวมของเล่นของใช้แต่ละชนิดไว้ในล็อกตรงกลางนะคะ ส่วนล็อกด้านนี้จะเป็นของเล่น ล็อกด้านนี้จะเป็นของใช้นะคะ ก็จะให้เด็กๆ ถ้าเล่นเดี่ยวเด็กๆก็เล่นคนหนึ่งหนึ่งคนนะคะ ถ้าเล่นเป็นกลุ่มก็ได้ สองถึงสาม คนนะคะ ให้เด็กๆช่วยกันแยกนะคะ ก็เช่นอันนี้สมุดนะคะ เป็นของใช้ ก็จะใส่ไว้ในช่องของใช้นะคะ หม้อของใช้ก็ใส่ไว้ในช่องของใช้นะคะ วิทยุนะคะ ของใช้ อ่ารถแมคโครที่เด็กๆเรียกกันนะคะ เป็นของเล่นค่ะ ก็แยกไว้ในกลุ่มของเล่นนะคะ ตุ๊กตาของเล่นนะคะ กระเป๋าของของของเล่นของใช้คะ ถ้าเด็กๆห้องครูแต่จะมีกระเป๋าสำหรับเล่น แต่นี้คือของใช้นะคะ เสื้อเก็บไว้ใส่เป็นของใช้นะคะ รถของเล่นของเล่นนะคะ ลูกบอลอะไรคะ อะไรคะ อะไรคะ ครูฝนอะไรคะ
ของเล่นค่ะ
อ่า ของเล่นนะคะ อ่า ที่เล่นน้ำเล่นทรายนะคะ รถไฟค่ะ อ่ะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ซึ่งช่วยกันแยก แต่ว่าเล่นแบบนี้มันก็จะดูจำเจเกินไป ครูก็ได้ดัดแปลงเกมของของเล่นของใช้ตัวนี้นะคะ ขึ้นมาอีกชุดหนึ่งก็ได้ทำสื่ออีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นเกี่ยวกับของเล่นของใช้เหมือนกันนะคะ โดยใช้เป็นกระดานแม่เหล็กที่ดัดแปลงมาจากตะกร้านะคะ โดยรูปพวกของเล่นของใช้นะคะ คุณครูก็จะติดแม่เหล็กไว้ด้านหลังโดยใช้เทปใสนะคะ อ่า คุณครูก็จะเรียงของเล่นของใช้ต่างๆนะคะ ไว้ด้านล่างนะคะ ก่อนที่จะให้เด็กได้ลงมือเล่นนะคะ หรือว่าเราให้เด็กๆช่วยกันเรียงไว้ข้างล่างให้เรียบร้อยก่อนก็ได้นะคะ ให้เด็กๆแข่งกันทีละกลุ่มก็ได้ค่ะ เพื่อจะได้เกิดความสนุกสนานและก็ความสามัคคีเป็นกลุ่มอีกนะคะ ให้เด็กๆได้หยิบได้จับนะคะ เป็นการพัฒนากล้ามเนื้อมือของเด็กไปในตัวนะคะ เมื่อเด็กๆเรียงแล้วเราอาจจะบูรณาการไปด้านการนับจำนวนได้นะคะ ให้เด็กๆช่วยกันนับนะคะ หรือเราอาจจะมาเจาะจงอันนี้เป็นของเล่นของใช้ทำจากอะไร ทำจากผ้าเหล็กไม้นะคะ เราก็จะโยงไปได้อีก แต่ถ้าเป็นในกลุ่มเสริมประสบการณ์นะคะ คุณครูขอแนะนำว่าให้ใช้สื่อของจริงๆดีกว่านะคะ เด็กจะได้หยิบจับสัมผัสนะคะ จะได้รู้ว่าของสิ่งนั้นทำมาจากอะไรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าเหล็ก หรือไม่ก็มันนุ่ม มันแข็ง มันหยาบนะคะ เด็กยังได้บอก แต่นี่มันเป็นเกมการศึกษานะคะ เราก็ให้เด็กได้เล่นกันสนุกๆนะคะ เมื่อเด็กๆช่วยกันเรียงเสร็จแล้วนะคะ เราอาจจะทีละกลุ่มให้เด็กช่วยกัน แล้วว่าจับเวลาก็ได้หรือนับหนึ่งถึงสิบ ใครสามารถแยกกลุ่มไหนสามารถแยกได้เร็วที่สุด แล้วก็จะได้รับรางวัลแล้วแต่นะคะ รางวัลของเราจะเป็นดาวหรือจะเป็นสติกเกอร์อะไรของเราก็แล้วแต่แต่ละห้องจะจัดการนะคะ เช่น สมมติเด็กๆช่วยกันแยกนะคะ นี่ก่อนที่เด็กๆจะแยกเราก็จะอ่านให้เด็กๆฟังก่อนนะคะว่าของเล่นของใช้นะคะ เด็กๆจะได้วางถูกนะคะ อันนี้ของใช้นะคะ เสื้อเด็กๆก็จะมาเรียง อ่ะ อันนี้คุณครูเรียงให้ดูเลยนะคะ คุณครูเรียงผิดไหมเอ่ย ช่วยคุณครูดูด้วยนะคะ บางทีมองไม่เห็น อ่ะ แก้วกาแฟนะคะ นี่เทปวิทยุ ตุ๊กตา ไม้บล็อก อ่า ที่เล่นน้ำเล่นทราย หม้อ รถไฟ หนังสือ รถแมคโคร ร่ม บอล อ่า ที่ตี อ่า นะคะ รถ ของเล่น อ่า ตะหลิว อ่า เมื่อเด็กๆเรียงเสร็จแล้ว เราอาจให้เด็กๆช่วยกันนับนะคะ ว่าของเล่นมีจำนวนเท่าไหร่นะคะ หรือว่าของใช้มีจำนวนเท่าไหร่ แล้วให้เด็กเปรียบเทียบก็ได้นะคะ ว่าของเล่นของใช้ของสิ่งใดมีจำนวนมากกว่านะคะ เราก็จะได้การเปรียบเปรียบเทียบจำนวนอีกนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ การที่เด็กๆได้เล่นได้ได้หยิบได้จับนะคะ นอกจากจะปฏิสัมพันธ์ระหว่างเพื่อน มีความสามัคคีแล้ว เด็กๆก็ยังฝึกกล้ามเนื้อมือ การนับจำนวน และการแยกประเภทของเล่นของใช้ด้วยนะคะ อ่ะ คราวหน้าคุณครูก็จะมีเกมสนุกๆอะไรมาให้ดูนะคะ ก็ฝากติดตามกันต่อไปนะคะ วันนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ